แหมอากาศดีๆที่ริมหนองน้ำจะมีอะไรดีไปกว่าการปล่อยเป็ดของฉันให้ไปว่ายน้ำเล่นกันล่ะ โอ้ยเวนตะเทนช่วยด้วยเป็ดฉันถูกยิง <laughs> แกคิดว่าจะปล่อยเป็ดของแกมาว่ายน้ำเล่นในตามใจชอบอย่างนั้นนะเหรอไอ้หนองน้ำแห่งนี้นะมันต้องเป็นของเป็ดฉันเท่านั้น <laughs> Sitting Ducks Gallery หรือเกมยิงเป็ดเป็นการ์ดเกมที่ผู้เล่นทุกคนต้องรักษาชีวิตของเจ้าเป็ดน้อยของเราให้อยู่รอดเป็นตัวสุดท้ายโดยการยิงเป็ดของคนอื่นออกให้หมดคุณต้องพยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้เป็ดของคุณอยู่รอดปลอดภัยทั้งเล่นการ์ดวางแผนร่วมมือหรือแม้แต่หักหลังคนอื่นเล่นสนุกเฮฮาได้ง่ายๆเพราะการ์ดและคู่มือถูกแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยลิขสิทธิ์ถูกต้องโดยลานละเล่นบอร์ดเกมคาเฟ่อย่าลืมว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรซ่อนเป็ดของคุณให้ปลอดภัยแล้วลั่นไกปืนให้สนั่นไปกับ Sitting Ducks Gallery เกมยิงเป็ด Sitting Ducks Gallery ครับหรือว่าเกมยิงเป็ดเป็นเกมที่เล่นได้ 3-6 คนเหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ 10 ปีขึ้นไปและใช้เวลาในการเล่นประมาณ 20 นาทีนะครับเกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์แปลไทยอย่างถูกต้องโดยลานละเล่นนะครับเพราะฉะนั้นคู่มือและการ์ดต่างๆเป็นภาษาไทยอ่านง่ายแน่นอนครับเป้าหมายของเกมนี้ง่ายนิดเดียวครับผมยิงเป็ดสีอื่นที่ไม่ใช่ของเราออกจากหนองน้ำไปให้หมดครับยืนหยัดเป็นเป็ดตัวสุดท้ายในหนองน้ำให้ได้คุณก็เป็นผู้ชนะครับง่ายไหมง่ายสิมีแค่นี้แต่การจะเป็นเป็ดตัวสุดท้ายได้ต้องทำยังไงมาดูกันครับเริ่มต้นจากการ set up ก่อนเลยนะฮะเลือกสีเป็ดที่ชอบไปก่อนซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะมีเป็ดอยู่ทั้งหมด6สีนะครับผมมีม่วงส้มเขียวเหลืองน้ำเงินชมพูนะฮะเลือก1สีที่คุณชอบครับเอามาวางไว้หน้าตัวเองหลังจากนั้นครับก็เอาเป็ดสีของคุณอีก5ใบเนี่ยใส่ลงไปในกองการ์ดเป็ดนั่นแปลว่าในกองการ์ดเป็ดจะมีเป็ดสีละ5ตัวนะครับนอกจากนี้ครับให้สับการ์ดว่างนะครับที่เป็นหนองน้ำเปล่าๆแบบนี้ไปด้วยนะฮะจะมี5ใบเหมือนกันนะครับสับทั้งหมดให้เข้ากันและกลายเป็นกองการ์ดเป็ดแบบนี้นะฮะเปิดเรียงแถวออกมา6ใบนะครับคุณผู้ชมจำง่ายๆครับเปิด6ใบให้เป็ดหันหน้าหนีออกจากกองเป็ดครับง่ายๆแค่นี้แถวเป็ดของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยถัดมาครับเป็นเป้าเล็งมีไว้ใช้ระหว่างเกมนะครับเพื่อบอกว่าเป็ดตัวไหนเสี่ยงที่จะถูกยิงสุดท้ายท้ายสุดครับผมจั่วการ์ด action ขึ้นมือผู้เล่นทุกคนคนละ3ใบเพียงเท่านี้ก็พร้อมจะยิงเป็ดกันแล้วจ้า คนที่จะเล่นเป็นคนแรกนะครับคือคนที่มีเป็ดอยู่หน้าสุดของแถวหัวแถวเป็นเป็ดใครคนนั้นได้เล่นก่อนนะครับแล้ว turn ก็จะวนไปตามเข็มนาฬิกาวนซ้ายไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเข้า turn ของเรานะครับมี4 step ง่ายๆฮะ 1 เลือกเล่นการ์ด1ใบบนมือนะครับไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามคุณต้องเล่นการ์ดเสมอแม้ว่าการ์ดที่ลงไปจะไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นหรือทำให้เป็ดเราโดนยิงก็ตามนะฮะยังไงก็ต้องเล่นเลือก1ใบ วางลงไปนะครับเมื่อเล่นการ์ดเสร็จ step 2ครับให้เอาเป้าเล็งเนี่ยวางไว้เหนือหัวเป็ดถ้าการ์ดของคุณบอกไว้อย่างนั้นนะครับอย่างเช่นการ์ดที่โดนลงคือเล็งเป็ดก็สามารถวางเป้าเล็งไว้ได้1อันเหนือการ์ด1ใบใบไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวก็เลือกเอาพี่เหลืองละกันแต่ถ้าเกิดว่าการ์ดคุณไม่ได้บอกให้วางเป้านะครับคุณข้ามไป step 3ได้เลย step 3บอกว่าถ้ามีเป็ดหายไปอย่างสมมติถ้าพี่เหลืองโดนยิงเปี้ยงให้เอาการ์ดเป็ดที่โดนยิงเนี่ยนะฮะไปวางไว้ที่หน้าเจ้าของเหมือนเป็นสุสานของเขานะครับเป้าที่ยิงไปแล้วเอาออกส่วนช่องว่างที่เกิดขึ้นนะครับผมขยับการ์ดเป็ดไปเติมให้เต็มนะฮะดันไปหาหัวแถวเรื่อยๆแล้วเปิดการ์ดใบใหม่เข้ามาเติมนะครับในหางแถวไม่ว่ายังไงแถวเป็ดต้องมี6ใบเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล็งไว้ในช่องที่เป็นการ์ดว่างนะครับแล้วมีคนเล่นการ์ดยิงเปี้ยงอย่างนี้ไอ้ตรงนี้เป็นที่เปล่าไม่มีเป็ดนะครับก็จะไม่มีการ์ดใบไหนถูกเอาออกเอาแค่เป้าเล็งออกไปเฉยๆเท่านั้นครับ step สุดท้ายครับผมจั่วการ์ด action ขึ้นมือนะครับให้ในมือเรามีการ์ด3ใบเสมอแล้วก็เป็นอันจบ turn ครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ด action ในเกมนี้มีอะไรบ้างนะฮะการ์ด action ในเกมนี้มีทั้งสิ้น18แบบครับโอ้โหตกใจดิแต่ไม่ต้องห่วงคู่มือเขาเป็นภาษาไทยตัวการ์ดก็เป็นภาษาไทยลาเล่นเขาแปลมาให้เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เพื่อความเคลียร์เพื่อความเข้าใจเรามาดูกันดีกว่าว่า18แบบนี้ทำอะไรได้บ้างครับเริ่มจากการ์ดประเภทแรกครับคือการ์ดเล็งและยิงเป็ดนั่นเองครับเริ่มด้วยการ์ดเล็งเป็ดหรือว่า take aim นะครับเมื่อลงการ์ดนี้คุณสามารถนำเป้าเล็งไปวางไว้เหนือการ์ดใบใดใบหนึ่งในแถวเป็ดได้หากเกิดการเคลื่อนที่ของเป็ดเป้าจะไม่ขยับตามเป็ดนะครับการ์ดใบต่อไปการ์ดยิงหรือ shoot นั่นเองครับเมื่อมีเป้าเล็งอยู่ในแถวเป็ดนะครับคุณสามารถใช้การ์ดยิงเพื่อยิงเป็ดออกจากเกมได้นะครับการ์ดใบต่อไป2คู่หรือ double barrel ครับคุณสามารถวางเป้าเล็งได้2อันแต่ว่าต้องวางติดกันเท่านั้นนะครับใบต่อไปเป็ดปืนไวหรือว่า quick shot ครับใบนี้เสมือนว่าเราเล่นการ์ดเล็งเป็ดและการ์ดยิงติดกันคือสามารถหยิบการ์ดเป็ดออกไปได้1ตัวโดยไม่ต้องมีเป้าเล็งเลยนั่นเองใบต่อไปศูนย์เบี้ยวหรือว่า misfire ครับผมใช้ยิงเป็ดตัวที่อยู่ติดกับเป้าเล็งนะครับเหมือนว่าเราเล็งและยิงพลาดไปนะฮะเป็ดตัวที่อยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของเป้าเล็งที่เลือกจะถูกยิงและเอาออกจากเกมแทนอีกหนึ่งใบคือการ์ดตายคู่หรือว่า two burst การ์ดใบนี้จะทำให้คุณยิงปืนนัดเดียวแต่ได้เป็ดถึง2ตัวนะครับแต่เป็ด2ตัวที่ว่านั้นต้องมีเป้าเล็งอยู่ติดกันถึงสามารถยิงแล้วตายคู่ได้นะครับใบต่อไปอธิบายคู่กันเลยครับเด้งขวาและเด้งซ้ายหรือว่า bump right bump left นั่นเองครับการ์ดใบนี้ใช้ย้ายเป้าเล็งที่วางอยู่ในแถวเป็ดนะครับให้ขยับทางซ้าย1ช่องหรือขวา1ช่องตามที่การ์ดระบุต่อไปจะเป็นการ์ดประเภทย้ายเป็ดนะครับเริ่มจากการ์ดหน้าเดินหรือว่า line forward เป็ดทั้งหมดในแถวเป็ดจะเดินขึ้นหน้า1ช่องโดยการ์ดเป็ดที่อยู่หัวแถวนะครับจะถูกนำไปสอดใต้กองการ์ดเป็ดส่วนใบบนสุดของกองเป็ดจะถูกเปิดและนำมาอยู่ที่ท้ายแถวแทนครับการ์ดใบต่อไปครับอธิบายคู่กันได้เลยนั่นก็คือเป็ดชิวหรือ hang back แล้วก็เป็ดโผหรือ move ahead นะครับเมื่อเล่นการ์ดใบนี้คุณสามารถสลับที่การ์ดเป็ดของคุณกับการ์ดใบที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังตามการ์ด action ที่คุณเล่นไปนะครับใบต่อไปเป็ดจรวดหรือว่า fast forward การ์ดใบนี้จะทำให้เป็ดของเราย้ายไปอยู่หัวแถวทันที ใบต่อไปเป็ดอันธพาลหรือ disorderly conduct ใบนี้จะทำให้เราเรียงลำดับการ์ดเป็ดที่อยู่ในแถวเป็ด เรียงยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยอยากสลับยังไงก็เอาเลยเต็มที่ ใบต่อไปเป็นเป็ดมายากลหรือ duck shuffle ครับ ใบนี้ให้เราเอาการ์ดเป็ดทั้งหมดที่อยู่ในแถวเนี่ยกลับเข้ากอง สับกองการ์ดแล้วเปิดการ์ดเป็ดขึ้นมาใหม่ 6 ใบ โดยที่เป้าเล็งทั้งหมดยังอยู่ที่เดิมครับ ใบต่อไปเป็ดซ่อนแอบหรือว่า duck and cover นะครับ ใบนี้จะทำให้เป็ดของเราเนี่ยไปสอดอยู่ใต้เป็ดตัวที่อยู่ติดกัน หากตำแหน่งของเป็ดที่มีการซ่อนแอบเกิดขยับนะครับ เป็ดทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่มีการซ่อนแอบถูกยิงขึ้นมาแล้วก็เป็ดด้านบนจะถูกยิงออกจากเกมไป ใบต่อไปเป็นเป็ดมุดน้ำหรือว่า bottom up ใบนี้จะให้เป็ดตัวใดก็ได้เนี่ยซ่อนตัวได้ 1 รอบ โดยการเอาการ์ดเป็ดมุดน้ำเนี่ยวางทับการ์ดใบใดก็ได้ที่อยู่ในแถวเป็ด จนกว่าจะเข้าตาของเราใหม่อีกหนึ่งรอบ การ์ดเป็ดมุดน้ำก็จะถูกเอาออกไป เป็ดของเราก็จะโผล่พ้นน้ำมาเหมือนเดิม ประเภทสุดท้ายครับคือการ์ดพลิกเกมนั่นเองมีอยู่ 2 อย่างก็คือเป็ดสันติหรือว่า Give Peace a Chance เมื่อเล่นการ์ดใบนี้ครับให้เอาเป้าเล็งทุกอันออกจากแถวเป็ดไปให้หมดเลยครับ การ์ดใบสุดท้ายคือการ์ดเป็ดคืนชีพหรือว่า Resurrection คนที่เล่นการ์ดใบนี้ครับสามารถนำการ์ดเป็ดที่ถูกยิงตายไปแล้วกลับเข้ากองการ์ดเป็ดได้1ใบ นั่นก็คือ action ที่คุณจะเจอในเกมนี้ ตัดสินใจและเลือกใช้ให้ดีนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เป็ดของเราโดนยิงออกจากเกมจนหมด คือหน้าตัวของเราเนี่ยรวมกับเป็ดเริ่มต้นแล้วมีครบ 6 ตัวแปลว่าคุณไม่มีโอกาสชนะแล้ว แต่คุณก็ยังมีสิทธิ์เล่นเกมนี้ต่อไปนะครับ เมื่อถึงตาของคุณคุณยังลงการ์ด action ได้อยู่ นี่แหละช่วงเวลาของการเอาคืนมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเกมเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุดที่เดียวบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเหลือเป็ดแค่สีเดียวในหนองน้ำครับสีที่เหลืออยู่คือผู้ชนะในเกมนี้นั่นเอง นี่ก็คือวิธีการเล่นของ Sitting Ducks Gallery หรือว่าเกมยิงเป็ดนะครับ ซึ่งร้านลาลาเล่นเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็แปลไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ลองไปหาเล่นกันดูได้นะจ๊ะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าชาวบอร์ดเกมไนท์เนี่ยเขาต้องมาดวลปืนยิงเป็ดกัน สีไหนจะอยู่รอด รอติดตามเร็วๆนี้กับบอร์ดเกมไนท์ที่นี่ทีวีมั้ง Official นะฮะ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยเวลาคลิปมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม แล้วเจอกันใหม่กับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ